ไส้อั่วป้าน้องค่ะ ว่ากันว่าเป็นไส้อั่วที่อร่อยที่สุดในเชียงราย
มัน
เครื่องถึง
ใช่
ไอบิมต้องอิจฉาเรา ฉันจะซื้ออันนี้กลับบ้านด้วย มาริกฐินจะต้องถูกใจสิ่งนี้ถ้ามาริกฐินได้ดู <laughs> คงไม่ได้ดูหรอก มีแต่เราดูเขา เขาไม่ได้ดูเรา ไส้อั่วป้าน้องค่ะ ว่ากันว่าเป็นไส้อั่วที่อร่อยที่สุดในเชียงราย เดี๋ยวจะขอชิมก่อน แล้วก็ถ้าเกิดแบบถูกจริตโดนใจฉันจะสั่งกลับกรุงเทพค่ะ ซื้อไปฝากบิมด้วย
ข้าวแต๋นยี่ห้อนี้ค่ะ คุณมณีเป็นข้าวแต๋น number one ตลอดกาล บ้านฉันกินแต่ยี่ห้อนี้ มาจากลำปางเจ้า
ดมแทนหงไทย
อืมเป็น
กลิ่นดีไหม
ละมุนละมุนอ่ะ
กลิ่นดีมาก น้ำพริกตาแดงบ้านหลุกเขารับมาอีกที แต่ว่าดูจากแพคเกจจิ้งแล้วมันจะต้องเป็นของดีของเด็ดแน่นอน
ถ้าเผ็ดคือจบเลยนะเนี่ย
อืมไม่เผ็ดเค็มเค็ม อร่อยไม่เผ็ดค่ะ
เป็นน้ำพริกตาแดงที่ไม่หวานนะเธอ
ใช่มันออกเค็ม
เลิศนะ ปรุงรสดีไหม
ปรุงรสดี
ฉันจะชิมไส้อั่วป้าน้องมันอย่างแรก เพราะนี่คือสิ่งที่ทำให้ฉันมาร้าน
มัน
เครื่องถึง
ใช่ฉันชอบอ่ะมันไม่แน่นเนาะมันฟูๆหย่อยๆนิดนึงอ่ะ แล้วตรงส่วนที่เป็นหมูคือแบบเป็นเนื้อมันหมูฉันชอบ
แต่ว่าไม่มันเกินไป ฉันเคยกินมันกว่านี้แล้วมันเลี่ยน
อ่าอ่าอ่า อ่าใช่ใช่ที่เราเคยกินที่
ที่เชียงใหม่
เชียงใหม่
อันเนี้ยรู้สึกว่ามันกำลังดี แล้วเครื่องถึง เครื่องแกง เครื่องเทศ ขิงข่าตะไคร้ถึง
เออ
แล้วก็เป็นแนวแบบแห้งๆ
ดีอ่ะ เออ
คือแค่ดูอะค่ะก็รู้แล้วว่าน่าจะออกมาดีเพราะว่า หนังหมูมันเยอะ
ความ มุ่น
เออ
ความไม่เต็มชิ้น เพราะว่าหนังมันเยอะ มันเลยไม่เกาะกัน แล้วเยิ้ม เยิ้มแบบเยิ้ม ไอบิมต้องอิจฉาเรา ฉันจะซื้ออันนี้กลับบ้านด้วย
มันเปรี้ยวๆแล้วมันก็จบด้วยเค็มๆมันเปรี้ยวกำลังดีอ่ะ
มันเปรี้ยวกำลังดีใช่
อืม
แล้วก็ texture ของหนังหมูมันทำให้ละมุน คือร้านเนี้ยดั้งเดิมเขาขายไส้อั่วมาก่อนใช่ไหม
อืม
แล้วเขาก็เสริมเป็นแบบ ซี่โครงหมูย่างแหนมย่างนู่นย่างนี่ย่างก็คือจะเน้นเป็นแบบเนื้อสัตว์แกงเนื้อสัตว์แล้วก็พวกแกงอื่นๆน่ะเอามาเสริมๆเผื่อแบบมาแล้วก็นั่งกินแบบโต๊ะข้างล่างอ่ะมีแค่2โต๊ะ3โต๊ะนั่งได้นิดน้อยมากแต่พอช่วง
อืม
high season จะมีการเปิดที่นั่งข้างบนเพิ่มเนี่ยแต่ว่า main หลักของเขาคือการซื้อกลับบ้านเนาะ
ใช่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 คนมาซื้อกลับบ้านตลอด
ใช่ คั่วหน่อไม้จ้ะ
คือมันไม่มีเสี้ยนเลย
มีความละมุนรสไม่จัดมากแล้วก็มีหมูสามชั้นอยู่ข้างใน
เออ อร่อยละมุนจังเลย
มาริกฐินจะต้องถูกใจสิ่งนี้ถ้ามาริกฐินได้ดู <laughs> คงไม่ได้ดูหรอกมีแต่เราดูเขาเขาไม่ได้ดูเราอยากจะให้น้องลองมาแอวเชียงรายแล้วก็กินร้านนี้ดูนะคะ และสิ่งที่ทำให้อาหารร้านนี้อร่อยมากคือข้าวเหนียวดีมากหุงมาอย่างพอดีอุ่นนั่งใหม่เธออย่ารัดคิวฉันเมนูที่ฉันรู้สึกตื่นเต้นอยากจะลองชิมมากคือแกงบอนค่ะจงไปดูสิ่งนี้ค่ะ
อืมอร่อย สดชื่น
มันเปรี้ยว
เป็นเปรี้ยวๆใช่ อุ้ยถูกจริตฉันเลยอ่ะ
แล้วก็แกงบอนน่ะใส่เนื้อสัตว์แค่หูหมูแล้วก็มีแคบหมูโรยหน้าซึ่งรู้ชอบที่แบบกินเข้าไปแล้วได้แต่บอนเต็มๆอ่ะ
ใช่
มัน feel แบบ texture เหมือนแกงขี้เหล็กอ่ะแกงขี้เหล็กแบบแต่ว่าน้ำแข็งๆไม่เลี่ยนอ่ะรสแซ่บ
ตำมะเขืออย่างนั้นอ่ะ
feel นั้น feel นั้น feel นั้นอ่ะมีอะไรที่อยากชิมอีกคะนี่น้ำพริกอ่องไหม
อย่างนั้น อืม อร่อยที่นี่มันจะเป็นแบบไม่ผัดแห้งมากนะคะมันจะมีน้ำ
ฉันชอบที่มันไม่หวานอ่ะ
เน้นมะเขือเทศ
อาหารร้านนี้ไม่หวาน
อืม
ปกติน้ำพริกอ่องอ่ะมีความแบบมีความเสี่ยงว่าเวลาสั่งอ่ะจะไม่ถูกจริตฉันเพราะมันจะหวานแต่ว่าตั้งแต่มาเชียงรายเนี่ยก็พบว่าน้ำพริกอ่องจริงมันไม่หวานนี่ค่ะ
แต่ฉันเราชอบอาหารเหนืออยู่แล้ว
อืม
อร่อยเลย
หอม
ไม่เผ็ดหอมน้ำพริกหนุ่มอ่ะจะเสี่ยงเผ็ดเหมือนกัน
อืม
ถ้าเกิดว่าไปตามตลาดที่เป็นแบบของฝากค่ะมันจะมีให้เลือกเผ็ดกับไม่เผ็ดก็คือบ้านฉันต้องเลือกไม่เผ็ดเพราะเผ็ดกินไม่ไหว
อืม
อืม
แต่ฉันว่าร้านนี้ไม่เผ็ดมากแล้วก็
ไม่เน้นไม่เผ็ดมาก
กลิ่นพริกหนุ่มคือหอมแบบหอมแบบเตะจมูกขึ้นมาเลยรู้สึกว่าเขาย่างได้ดี ไหนลองซิมันจะเท่าไหร่กันเชียวข้าวแต่นน้ำแตงโมคุณมะนี
น้ำแตงโมแม่ มณี
คุณมณีค่ะแบตจะหมดแล้วค่ะเร็วค่ะเร็ว
คุณมณี
นี่ มา ASMR กันดีกว่า
อร่อยปะล่ะ
อร่อยยิ่งพอเคี้ยวโดนน้ำตาลแล้วแบบหอม
ใหม่ มันใหม่ด้วย
ไม่หวานมาก เธอรู้ไหมว่าข้าวแต๋นน้ำแตงโมมันคือทำจากน้ำแตงโมจริงๆนะ
ใช่ไหม
มันต้องเอาข้าวไป แช่น้ำแตงโม
อ๋อเหรอ
คือน้ำแตงโมอยู่ในข้าวส่วนน้ำตาลที่โรยหน้าก็คือน้ำตาลโตนดน้ำตาลอ้อยอร่อย
ก็คือน้ำตาลตาล
ชอบค่ะ ฮะ
ฉลากนี้ เตาอันเตาอันเตาอัน
ฉันชอบร้านนี้ปกติอะเวลาเราไปกินร้านอาหารแบบอาหารเหนือขันโตกอะไรพวกเนี้ยมันจะเยอะไปหมดจนเราแบบไม่รู้จะโฟกัสว่าอะไรเป็นของดีของเด็ดกันแน่อะไรเงี้ยแต่ว่าฉันชอบความ minimal มินิใจของร้านนี้ที่ฉันแบบตั้งใจมาเพื่อกินไส้อั่วแล้วน้องก็ดีจริงๆแล้วก็ได้ extra อื่นๆอีก มาแบบเป็นแบบ ทำให้เรารู้สึกสนุกการกินครั้งนี้ เออ mood ของการมากินตรงนี้มันรู้สึกว่าแบบชิลๆแล้วก็หนุกๆอะเอออะไรไม่รู้อะเออ
อืม แล้วก็ Presentation ดีราคาไม่แพงค่ะมาได้มาง่ายอยู่ใจกลางเมือง
อืม เท่าไหร่คะร้านนี้เท่าไหร่
310 บาทค่ะ
เลิศมากสั่งเยอะมากอิ่มมากตกคนละ
ก็ร้อย
103 บาท 103.33333บาท
<laughs> ซ้ำ
เลิศค่ะ love love ร้านนี้ใหม่พูดอร่อยไปประมาณ5ล้านรอบ
ฉันกินข้าวเหนียวเยอะมากปกติฉันไม่กินข้าวเหนียวเยอะแต่ร้านนี้ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยววันสุดท้ายแวะมาซื้อของกลับ เหมาไปเท่าไหร่คะ
ไป2,600ค่ะป้าน้อยตรวจกันบ้านก่อนค่ะ
ป้าน้องมาซื้อกลับบ้านแล้วได้เจอป้าน้องตัวจริงด้วยจ้าก็เลยอวยยศนางไส้อั่วของนาง ไส้อั่วค่ะ <laughs>